เป็นเรื่องเป็นราวที่ทำเอาหลายคนถึงกับสงสัยในความรักที่กำลังจะหวานชื่น และก็สมบูรณ์แบบของสาวไอซ์ อภิษฎานะครับกับสามีหนุ่มชาวฝรั่งเศส ซึ่งสาวไอซ์เองกำลังตั้งครรภ์ได้ สาม เดือน เพราะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับดันมีเรื่องราวของการแฉสามีของเธอเนี่ยออกมา ซึ่งเราก็จะมีการไล่เรียงดราม่านี้ให้ทุกคนได้ฟังกันครับเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า สิงหาคมนะครับได้มีผู้ใช้ ไอ จี รายหนึ่งเข้ามาตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆดาราหลายๆคน ซึ่งก็เข้ามาชมสาวไอซ์นะครับบอกว่าฉันกำลังใช้สามีร่วมกับไอซ์และก็คอมเมนต์เพิ่มเติมถึงชื่อของหนุ่มคนนี้ พร้อมกับบอกว่าเขามีแฟนสาว ห้าสิบ คนในประเทศไทย มีทั้งฮ่องกงแล้วก็ปารีสนั่นเอง นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ นอกจากใน อินสตาแกรม แล้วยังมีปริศนานะครับสองสาวโผล่มาอีก แฉสามีของไอซ์เพิ่มเติม โดยรายแรกได้มีการโพสต์ระบุว่าผู้ชายเจ้าชู้จริงๆ เราคือคนที่เคยเดทกับนางนานมาแล้วก่อนโควิด เจอกันที่ผับผับหนึ่งย่านสุขุมวิทนั่นเอง ส่วนอีกรายครับก็ระบุว่าเราทำ ไอ จี ใหม่ขึ้นมาเลยนะ เพื่อที่จะมาเม้น เราเป็นคนหนึ่งที่เคยคบกับผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนมีตังคุณพ่อเขาเสียไปแล้ว น่าจะได้รับการแบ่งมรดกมาเยอะมากๆ ผู้ชายทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายผลงานอาร์ตแล้วก็รวยมาก แต่ไม่คิดว่าการรวยของเขาเนี่ยเป็นรวยแบบเงินไม่สะอาดเท่าไหร่นัก คือผู้ชายจะมีอะไรลึกลับตลอด เราก็บอกไม่ถูกในเวลาต่อมาครับก็มีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งนะครับได้ออกมาระบุว่าสาวปริศนาใน Instagram มีการแอบอ้างนำรูปของเธอไปใช้พร้อมกับระบุด้วยว่าเธอเคยทำงานที่เดียวกับสามีของไอซ์รู้จักกับทั้งไอซ์แล้วก็สามีรวมไปถึงเพื่อนคนอื่นๆของสามีของไอซ์อีกด้วยนอกจากนี้ครับก็ยังมีการให้ข้อมูลนะครับบอกว่าสาวปริศนาคนดังกล่าวประกาศตัวแล้วว่าเป็นภรรยาเก็บของสามีไอซ์และคุกคามคนอื่นอีกหลายรายในลักษณะเดียวกันและเธอเองก็เคยถูกคุกคามเหมือนกันจึงขอให้หยุดการกระทำถ้าไม่เช่นนั้นจะมีการฟ้องและในที่สุดครับ Account Instagram รายนี้ก็ได้มีการปิดตัวลงไปล่าสุดทางด้านของ ดีเจดาด้านะครับก็ได้มีการเล่าผ่านทางรายการแฉว่าสามีของไอซ์เองเนี่ยเป็นคนที่รวยมากๆเขารวยระดับ top five ของฝรั่งเศสเพราะตระกูลของเขาเป็นระดับอภิมหาเศรษฐีในฝรั่งเศสแต่ว่าตนก็ไม่เคยเจอนะแต่เขานามสกุลขึ้นต้นด้วยตัว G ซึ่งตระกูลนี้คือดังมากๆในฝรั่งเศสนั่นเองครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ